สวัสดีครับ ก็มาพบกันนะครับช่วงเช้านะครับ กับช่องพระไม่รู้ที่พระติดเหมามานะครับ EP นี้เป็น EP ที่ 211 นะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ 0981282749 นะครับ หรือสแกน QR Code ตรงนี้นะครับ เพื่อให้ง่ายนะครับ ต่อการติดต่อผ่านไลน์นะครับ จะได้ส่งรูปนะครับ แคปรูปสนใจพระองค์ไหนแคปรูปนะครับ ส่งมาในไลน์ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันนะครับ องค์ที่1นะครับ องค์นี้เป็นพระสมเด็จ ของวัดบางขุนพรหมนะครับ องค์นี้จะเป็นพิมพ์มีหูนะครับสังคติมีหูเขาเรียกสังคติมีหูนะครับ เราก็จะมีนี่ครับขอบบังคับพิมพ์นะครับนี่ครับ ตรงนี้อาจจะไม่ค่อยติดอาจจะมีนิดนึงนะครับ มีหูนะครับ ตรงนี้ เป็นก็จะพิมพ์สังคติก็คือมีสังคติตรงนี้ครับบางองค์เขาก็จะเป็นจะมีพิมพ์ไม่มีหูนะครับขอไป มีหูกับไม่มีหูนะครับ ซูมเนื้อให้ดูนะครับ ดูเนื้อนะครับ ก็จะมีคราบกุนะครับ เรียกว่าคราบกุ มาแน่นๆเลยนะครับคราบกุองค์นี้นะครับ ก็เลยทำให้หูเนี่ยดูตื้นไปเลยนะครับ แต่จริงๆอ่ะลึกนะครับ ฐานคมชัดเจนนะครับ ด้านข้างนะครับ เราจะมองไม่เห็นมวลสารนะครับ ยกเว้นพระถูกล้างมานะครับ เราจะเห็นมวลสารแบบนี้มองไม่เห็นนะครับ ด้านหลังนะครับ องค์นี้เอาแบ่งปันนะครับผมเอา250นะครับ250พร้อมส่ง รายการต่อไปนะครับ องค์นี้ก็จะเป็นพิมพ์เส้นด้ายนะครับ สมเด็จวัดบางขุนพรหมพิมพ์เส้นด้ายนะครับ องค์นี้จะคาบกุเหมือนจะหลุดออกไปนะครับ ไม่ค่อยมีนะครับ แต่ละองค์คาบกุจะไม่เท่ากันนะครับ จะมีเส้นบังคับพิมพ์เหมือนกันนะครับ มีแต่มีน้อยนะครับองค์นี้ ถ้าซูมเข้ามาใกล้ๆเราจะเห็นพวกรอยเหนอะ รูอากาศนะครับ แล้วก็มวลสาร ก็จะมีเม็ดดำนะครับเม็ดแดงนะครับตามเนื้อนะครับ เม็ดของ ส่วนผสมที่พร้อมจะหลุดออกมานะครับเม็ดขาวๆเนี่ยครับ ด้านข้างนะครับ รอยรูอากาศด้านหลังนะครับเป็นรูเข็ม เล็กๆละเอียดนะครับรูพุนเหมือนเข็มนะครับ ก็คือรอยฟองอากาศนั่นแหละครับ เวลาเนื้อมัน ไม่เข้าไป ตรงหลุมอากาศนะครับ คราวนี้พอฟองอากาศมันแตกออกมันก็จะกลายเป็นหลุมๆนะครับ องค์นี้เอาแบ่งปันนะเอา250พร้อมส่งนะครับ รายการต่อไปนะครับ นี้เป็นพระยอดธงนะครับ ยอดธงเนื้อชินตะโกนะครับ เนื้อชินนะครับ ก็จะมีรอย ตัดแต่งนะครับ พระยอดธงนี้ก็เป็นพระโบราณนะครับ องค์นี้เอาแบ่งปันนะครับเอาแบ่งปันนะ พระยอดธงองค์นี้ผมเอา250พร้อมส่งนะครับ รายการต่อไปนะครับ อันนี้เป็นพระปิดตานะครับ ของกุท้ายย่านนะครับ เป็นเนื้อชินนะครับเนื้อชิน ผมยังไม่ได้ปัดฝุ่นนะครับฝุ่นหิ้งนะครับ ถ้าปัดฝุ่นหิ้งออกนี่ก็จะ สวยนะครับจะสวยกว่านี้นะครับ องค์นี้เปิดแบ่งปันนะครับเปิดแบ่งปันนะครับ เนื้อนะครับ ขรุขระขรุขระเหมือนผิว ปลาหางกระเบนนะครับ องค์นี้ผมเอา500นะครับ500 500พร้อมส่งนะครับ รายการต่อไปนะครับ ไม่ชัดนะครับ องค์นี้เป็นรูปหล่อนะครับ นั่งมือจับเข่าทั้งสองข้างนะครับนี่ครับมือจับเข่า ผมไม่ทราบที่นะครับองค์นี้ มีรอยประกบข้างนะครับ ด้านล่างก็จะกลวงๆนะครับ องค์นี้ผมไม่ทราบที่นะพี่ๆท่านใดทราบที่นะเข้ามา บอกกล่าวกันได้เลยนะครับ องค์นี้เปิดแบ่งปันนะครับ ผมเอา350พร้อมส่งนะครับ รายการต่อไปนะครับ องค์นี้ก็ไม่ทราบที่เหมือนกันนะครับพระแปลกแล้วนะครับ มียันรอบองค์นะครับ เป็นเนื้อโลหะผสมนะครับ องค์นี้เปิดแบ่งปันนะครับเปิดแบ่งปันนะ เอา350พร้อมส่งนะครับ รายการต่อไปเลยนะครับจะเป็นเกจิ เป็นห่มคลุมนะครับผมดูเป็น พระทางใต้นะถ้าห่มคลุมนะครับ แต่ผมจำหลวงพ่อไม่ได้นะครับ ดูเป็นทางใต้นะครับ ผมลืมหลวงพ่อไปแล้วนะครับ ผม เอา350พร้อมส่งแล้วกันนะครับ รายการต่อไปนะครับ องค์นี้เป็นพระปิดตานะครับ มีดินเบ้านะครับตามซอกนะครับนี่ครับ จะเห็นดินเบ้าตามซอกแล้วก็มีรูพุนนะครับ องค์นี้เป็นเนื้อสำริดนะครับตรงนี้ดินเบ้าตามมือนะครับ ดินเบ้าเต็มนะครับเต็มองค์นะครับ องค์นี้เป็นสำริดเหลืองนะ มีคราบดินเบ้านะครับผมไม่ทราบที่นะ องค์นี้ผมเอา250นะครับพร้อมส่งนะครับ รายการต่อไปนะครับ พระปิดตานะครับพระปิดตาเนื้อเมฆสิทธิ์นะครับ มีจานนะครับจานเป็นใบพัดนะครับ ปิดทองเก่ามานะครับ ปิดตาเนื้อเมฆสิทธิ์นะครับ องค์นี้เอาแบ่งปันนะพระองค์ ประมาณนี้นะครับขนาดพระนะครับ เดี๋ยวหาเหรียญนะครับแป๊บนึง นี่คือขนาดพระนะครับ องค์นี้ผมเปิดแบ่งปันนะครับผมเอา400แล้วกัน400พร้อมส่งนะครับ องค์ต่อไปนะครับ พระปิดตาเนื้อแร่นะครับองค์นี้เนื้อแร่ เนื้อแร่แล้วก็มี ขุยแดงๆนะครับขึ้นมานะครับ ส้มๆนะครับ เมื่อวานยังนึกชื่อออกเลยพอมา จะทำคลิปปุ๊บนึกชื่อหลวงพ่อไม่ออกนะครับ อ๋อแร่บางไผ่นะครับแร่บางไผ่ ปิดตาแร่บางไผ่นะครับ องค์นี้ผมเอา 1,000 นะครับ 1,000 พร้อมส่งนะครับ รายการต่อไปนะครับองค์ไม่ใหญ่นะครับเดี๋ยวก็ดูนะครับ ลืมให้ดูขนาดนะครับ จะมีทั้งองค์เล็กองค์ใหญ่นะครับ รายการต่อไปนะครับ นกสาลิกาเนื้อผงนะครับลงรักมานะครับลงรักมา นกสาลิกานะครับ อาจารย์สนิทวัดลำบัวลอยนะครับ ลงรักแดงมานะครับ ผมเอา400นะครับ400พร้อมส่ง รายการต่อไปนะครับ เป็นพระปิดตาเนื้อเมฆพัดนะครับ เนื้อเมฆพัดสภาพใช้นะครับใช้มาเก่านะครับ เป็นยันยุ่งนะครับ ปิดตาเนื้อเมฆพัดนะครับ คราบดำๆตรงนี้น่าจะ นี่ครับเห็นไหมครับ เหมือนจะลงรักมานะครับ นี่ครับ คือปิดตาเมฆพัดลงรักนะครับ เหมือนหลวงปู่เอี่ยมนะครับ หลวงปู่เอี่ยมเหมือนหลวงปู่เอี่ยมนะครับเป็นเมฆพัดลงรักนะครับ ผมเอา500นะครับองค์นี้ผมเอา500พร้อมส่งนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ 0981282749 นะครับหรือสแกน QR Code ได้เลยนะครับ วันนี้ก็ขอจบ EP นี้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ